นะ ถ้าพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับ ฟรีนเบคลูกน้ำค่ะ
Two, two.
มาถึงเวทีแบบนี้เสียงมันต้องดังกว่านี้ น้องๆมาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะให้จัดแจงมีผ้าคลุมนิดนึง สวัสดีน้องๆอ่ะเดี๋ยวให้จัดแจงที่นั่งกันให้เรียบร้อยก่อน ด้วยความที่ โอเค พี่เราจะแปลให้เขากรี๊ดกันเพราะว่าเขาแบ่งผ้ากันใช่ไหม <laughs> โอเค ต้อนรับน้องๆทั้ง3คนนะคะ ให้น้องๆแต่ละคนทักทายแฟนๆหน่อยเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฟรีนนะคะ
สวัสดีค่ะเบกกี้นะคะ
สวัสดีค่ะพี่น้ำนะคะ
พี่น้ำฉันประทับใจเธอตั้งแต่ครั้งที่แล้ว
โอ้ยทำไมคะ
เธอเล่นหน้าเล่นตาเก่งเสมอ
อ๋อ
<laughs> มีโอกาสเจอเบกกี้กับลูกน้ำครั้งที่แล้วแล้ว แต่ว่าน้องฟรีนได้เพิ่งเจอครั้งแรกครั้งที่แล้วเหมือนแบบป่วยนิด
ใช่ค่ะ
ป่วยใช่ค่ะ
หน่อย ใช่ไหมคะ อัปเดตตารางงานแต่ละคนหน่อยดีกว่า เห็นช่วงนี้งานยุ่งงานแน่นอีเวนต์พรีเซนเตอร์พี่พูดครบยังเยอะกว่านี้อีก ให้อัปเดตตารางเวลาหน่อยว่าแต่ละคนตอนนี้เป็นไงบ้างเริ่มจากน้องฟรีนเลยลูก
ก็ทำงานเกือบทุกวันค่ะใช่ช่วงนี้ก็มีทั้งอีเวนต์แล้วก็มี
ค่ะ
photo booth นิตยสารอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็มี World Tour ค่ะ ใช่
World Tour ไปเลย
ไปใช่ไปต่างประเทศอย่างเดือนนี้ก็บิน3ที่เลยค่ะ
ค่ะ ค่อนข้างแบบแน่นประมาณหนึ่งเบกกี้บ้างช่วงนี้อัปเดตหน่อยค่ะ เป็นไงบ้าง
อ๋อจริงๆก็เหมือนพี่ฟรีนนะคะ <laughs> ใช่ก็จะมีนิตยสารมีWorld Tour มีเวิร์กช็อป แล้วก็มี
หนังหนัง
หนังไปดูได้นะคะ
Long Live Love
ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ลูกน้ำเธอทำหน้าอย่างนั้นเธอยังไงเธออยากเป็นพิธีกรคู่กับฉันใช่ไหม
อ๋อไม่ค่ะ อ่ะ <laughs> ไม่ก็คือแบบเขาทำงานเหมือนกันเพราะว่าเขาไปทำงานด้วยกันเออ
เธอก็ทัวร์กับหนูไง
อ๋อใช่
ทำไมเธอมีลับลมคมในไหนเธอเล่าซิ
ไม่ได้มีอารมณ์คมในอะไรกันเราก็แค่อ๋อฟังแล้วก็
<laughs> แล้วให้เธออัปเดตผลงานเธอช่วงนี้เธอทำอะไร
ค่ะก็ ของหนูตอนนี้ก็มีไป World Tour กับน้องๆนี่แหละแล้วก็มีเพลงค่ะที่เพิ่งปล่อยออกมาได้ประมาณ2
ค่ะ
อาทิตย์รักต้องมูฟังกันหรือยังคะ นั่นแหละแล้วก็มีถ่ายซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ค่ะรักต้องหมู
ใช่
จะบอกว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเขาจะร้องให้เราฟังด้วยแหละ เดี๋ยวรอติดตาม ช่วงที่ผ่านมาได้เห็นน้องๆกับทักษะหลายอย่างมากๆเนาะ เพราะว่าจากครั้งที่เราที่เจอกันยังไม่ถึงปี แต่ละคนได้โอ้โหพัฒนาทักษะตัวเองได้แบบทำงานเยอะมากๆ เลยอยากจะให้แชร์นิดนึงว่ามีเคล็ดลับในการแบ่งเวลาทำงานยังไงบ้าง เพราะว่าวันนี้เนี่ยงานแพรวของเราเนี่ยมัน
ขอบคุณคุณ Number One นะคะ
ว่าด้วยเรื่องของกำลังใจ การแบ่งเวลา การแบบหาแรงหากำลังใจเพื่อสู้ในแต่ละวันค่ะ ให้น้องฟรีนก่อนดีกว่า
จริงๆหนูว่าเราต้อง balance ทุกอย่างให้ได้แบบว่าบางทีเราอาจจะไม่ต้องทำงานหนักขนาดนั้นก็ได้แบบว่าไปเที่ยวเล่น
เราต้อง balance
ใช่ค่ะไปเที่ยวเล่นหรือว่าไปหาอะไรที่ผ่อนคลายไปเที่ยวไป hang out กับเพื่อนๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ค่ะ
เจอ ฮัลโหลโอเค
ได้ยินค่ะ
ได้เจออะไรที่ใหม่ๆกับชีวิตก็จะได้แบบมีกำลังใจในการทำงานทุกๆวันค่ะ
ค่ะ เบกกี้บ้างค่ะ แบ่งเวลายังไงลูก
ใช่คือ balance สำคัญมากๆ คือเราต้อง balance ทั้ง work ทั้ง fun time ทั้ง school ทั้ง
ทุกอย่าง
everything เลยค่ะ คือมันจะต้องแบ่ง everything ให้มันสมบูรณ์จะได้แบบ มันทั้ง mental กับ physical health จะได้แข็งแรงค่ะ
และทุกวันนี้เรา mental กับ physical แข็งแรงไหมคะ health
ดีอยู่ค่ะ <laughs> ดีอยู่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค น้ำบ้าง
ค่ะก็เหมือนของน้องๆเลยก็คือแบ่งเวลาทุกอย่างให้มันแบบ balance กันแล้วก็แต่ว่าหนูก็จะเป็นคนที่เหมือนแบบเวลาเที่ยวก็เที่ยวสุดเวลาทำงานก็คือตั้งใจเต็มที่ประมาณนั้นค่ะ
พี่แพลวดูออกว่าหนูเป็นคนต้องเที่ยวสุดแน่ๆเลยอะ
โอ้
<laughs> โอเค
ใช่
นะคะเป็นช่วงของการเมาส์หน่อยดีกว่า แฟนๆ น่าจะเรียกร้อง แต่ละคนเนี่ยหลังกล้องกับหน้ากล้องพี่แพลวอยากรู้ว่าแตกต่างกันมากแค่ไหน อย่าง character หน้ากล้องของน้องฟรีเขาจะมีความแบบว่าเฮียบใช่ไหมเบกกี้ก็จะมีความแบบเด็กกว่า ส่วนเราพี่แพรว่าเหมือนกัน
อืม
ใช่ไหมเหมือน
ก็ค่อนข้างที่จะเหมือนก็คือ
คล้ายๆ ให้หนูพูดถึงตัวเองก่อนแล้วเดี๋ยวดูว่าคนอื่นจะพูดถึงหนูยังไง
หมายถึงตอน
ใช
ทำงานใช่ไหมคะก็เอาจริงๆอ่ะคือ
่
เราก็ตั้งใจแหละแต่ว่าด้วย character เราตอนนั้นมันเป็นคนแบบว่าสบายๆมันก็เลยค่อนข้างที่จะแบบว่าสบายสนุกตลกอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ก็เลยเป็นแบบสีสัน
ใช่เป็นสีสัน
เมาส์สองคนนี้หน่อยได้ไหมหลังกล้องเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ หลังกล้องเหรอเอาจริงๆก็อย่างของเบกกี้อย่างเงี้ยเบกกี้เขาก็ พออยู่หน้ากล้องเขาก็จะเป็นแบบน่ารักชงนมเค้งๆอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังกล้องน้องก็จะแบบเป็น part ที่แบบตั้งใจทำงานเป็นแบบดูโตไปเลยวันนี้ยังเพิ่งนั่งพูดกับน้องว่าเบคแบบหนูโตขึ้นเยอะมากเลยนะอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
ว้าว อื ม
ส่วนพี่ฟรีนเงี้ยก็คือปกติเล่นตลกด้วยกันอยู่แล้วหน้ากล้องอ่ะ
จริงเหรอ โอเคอ๋อหมายถึงหน้ากล้องนึกว่าหลังกล้องก็เล่นอีก
ใช่เล่นตลกด้วยกันอยู่แล้วใช่แต่ว่าหลังกล้องเขาก็จะเป็นคนแบบตั้งใจ มากๆพี่ฟรีนเขาแบบตั้งใจมากๆเห็นเขาแบบทวนบทนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
ค่ะ พี่ฟรีนเขาพูดถึงแล้วเราอยากจะพูดถึงเขาบ้างไหมคะ
เราก็เล่นตลกด้วยกันตลอดค่ะแบบว่าแต่ว่าพอถึงในเวลาในการทำงานจริงๆมันต้องฮึบหน่อยเนาะ
ค่ะ ใช่คือ
มัน <laughs> ไม่งั้นไม่งั้นหนูขำกัน
ไม่งั้นข
<laughs> แต่ก็ค่อนข้างที่จะยากในการกั้นขำเนาะ
แต่หนูอะสนุกเพราะว่าหนูอะทำอะไรก็ได้ไงแต่เขาอะจะลำบากเพราะเขาต้องกั้นขำนี่ก็ด้วย
ใช่
ำ
นี่ก็โดน
มันอะกลัวกลัวไหลสั่น
เพราะบทเขาจะมีช่วงที่ tense อยู่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ ให้เมาส์เบกกี้หน่อยดีกว่าหลังกล้องเป็นยังไงบ้าง
เบกกี้เหรอ ก็ตั้งใจน้องตั้งใจทำงานเวลาที่แบบจะหมดวันก็จะร่างกายต้องการชานม
ใช่
ใช่ค่ะแบบว่าเหมือนเด็กเด็กที่ต้องแบบเติมน้ำตาลในเลือดหน่อยแล้วพลังจะมาเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเราก็ต้องคอยดูแลอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ก็
ใช่
ใช่
ใช่ ต้องคอยดูแล เป็นพิเศษ
เพราะว่า
เอ
เพราะว่า
อ
ไม่เพราะว่าในกองมีกันสองคนไงมันก็ต้องผลัดกันดูแล
มีฉัน ไม่บาง
สามารถ
ทีมันก็มีฉันด้วย
ใช่
อ่า
เออ
เธอก็ช่วยกันดูแลน้องไง
อ่าแคร์
เออ
คือเธอสองคนช่วยกันดูแล
ใช
ใช
น้อง
่
แต่
ค่ะ
่
หลักๆก็จะเป็นทางนี้ดู
ใช่
พี่พูดถูกไหมถูก
ก็ถูกเพราะว่าเขาก็เข้าซีนด้วยกันเขาก็อยู่กันเขาเหมือนแบบเข้าซีนด้วยกันเขาต้องดูแลกันอยู่แล้ว
โอเค
ใช่ไหมล่ะเขาเล่นด้วยกันน่ะเออแล้วเวลาเราเข้าไปอ่ะ เราก็แบบเราไม่ได้เล่นคู่เขาเขาก็ต้องดูแลอืมนั่นแหละ
เหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ แต่น่าจะประมาณนี้เบกกี้บ้างดีกว่าเบกกี้โดนหยิกแล้วโดนหยิกแล้วหนึ่ง
พี่ฟรีนสั่ง
เบกกี้มั่งดูแลพี่ฟรีนยังไงดูแลพี่ลูกน้ำยังไงบ้าง
ค่ะ
หนูว่าดูแลพี่ๆกลับบ้างยังไงใช่หรือหนูไม่ดู
หนูดูแลพี่ ดู หนูจะแบบ คือโอเคหนูก็จะมีความสีสันสดใสของหนูตลอดเวลาอยู่แล้วแต่ถ้าสมมติว่าหนูเห็น part ที่ใครเหนื่อยหรือใครป่วยอะไรเงี้ยหนูก็จะเข้าไปแบบเอาอะไรไหมคะแบบกินยาหรือยังเป็นอะไรไหมเอา Kool Fever ไหม like anything คือแบบ
อืม
เราจะคอยเป็น cheer up support ค่ะ
ค่ะน่ารักมากเลยอ่ะเพราะกำลังจะถามต่อเลยว่า
นั่นแหละ
อืม
แต่ละคนมีวิธีแบบเวลาท้อหรือว่าอาจจะแบบ มัน bad day อ่ะเราผ่านมันไปยังไงอันนี้พูดในแง่ว่าตัวเองผ่านให้กับตัวเองก่อนละกันให้น้องฟรีนตอบก่อน
เออสิ่งหนึ่งที่หนูกำลังเจออยู่ตอนเนี้ยค่ะคือถ้ามันเหนื่อยมากๆอ่ะหนูแค่กลับบ้านแล้วลองอาบน้ำดู ใช่ มันเป็นสิ่งเล็กๆเลยนะ แต่ว่าหนูรู้สึกว่ามันสดชื่นขึ้น แล้วมันก็เหมือนเราชำระทุกอย่างลงไป เรารู้สึกว่าโอเค
ค่ะ
เหมือนเราเหนื่อยมาทั้งวันเราลองอาบน้ำดูค่ะใช่
แล้วส่วนใหญ่มันดีขึ้นไหม
ใช่ มันจะสดชื่นขึ้น แล้วมันจะรู้สึกดีขึ้นกับตัวเอง แล้วก็จริงๆ คนเรามันไม่สามารถที่จะฮีลตัวเองได้ทุกวันขนาดนั้นหรอก เราไม่หลอกตัวเองดีกว่าว่าวันนี้จะรู้สึกแย่หรือว่าจะรู้สึกไม่ดี เรายอมรับแล้วก็เคลียร์ตัวเองให้ได้แต่ละวันหนูว่ามันน่าจะเป็นวันที่ดีที่สุดสักวันหนึ่งค่ะ
ค่ะเฮ้ยเป็นเทคนิคที่น่ารักมากเลยนะแบบเปลี่ยนอารมณ์ด้วยการอาบน้ำ
ใช่ลองดูค่ะลอง
ลองดูนะแล้วก็อีกอย่างที่บอกยอมรับว่าแบบโอเคมันอาจจะ
ใช่
bad day บ้าง
yes
ค่ะ
เป็นปกติ